ผู้สื่อข่าวพาไปชมความงามของธรรมชาติต้นดอกซากุระญี่ปุ่นที่บริเวณโครงการหลวงดอยอ่างขางตำบลแม่งอนอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ที่รู้จักกันในชื่อดอยอ่างขางซึ่งเป็นโครงการหลวงแห่งแรกที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้ทรงมีพระราชดำริจัดตั้งขึ้นเพื่อใช้เป็นสถานีวิจัยและทดลองปลูกพืชเมืองหนาวชนิดต่างๆทั้งกลุ่มของผักผลไม้ไม้ดอกและพันไม้เมืองหนาวอีกหลายชนิดซึ่งในทุกๆปีโดยเฉพาะในช่วงฤดูหนาวความหนาวเย็นของสภาพอากาศทำให้พืชพันธุ์เมืองหนาวเหล่านี้ออกผลและผลิตดอกอย่างสวยงาม และนอกจากพันไม้เหล่านี้จะสร้างประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจแล้วสถานีหลวงดอยอ่างขางยังได้ปลูกและวิจัยพันไม้ในด้านการอนุรักษ์ดินน้ำและฟื้นฟูบนพื้นที่สูงอีกด้วย โดยหนึ่งในนั้นคือต้นซากุระญี่ปุ่นที่ออกดอกบานแค่เพียงปีละครั้งเท่านั้นซึ่งในขณะนี้ได้เริ่มทยอยผลิตดอกบานสะพรั่งต้อนรับผู้ที่สนใจในความงดงามของดอกซากุระญี่ปุ่นโดยเฉพาะในช่วงเทศกาลปีใหม่และจะบานเต็มที่ในเดือนมกราคมท่ามกลางอุณหภูมิที่ลดลงอย่างต่อเนื่อง โดยทางโครงการหลวงได้นำต้นซากุระญี่ปุ่นซึ่งเป็นสายพันธุ์จากเมืองโอซาก้าประเทศญี่ปุ่นเข้ามาปลูกเมื่อปี 2540 และจากไต้หวันในปี 2545 มาปลูกอยู่ภายในสถานีอ่างขางกว่า 1,800 ต้นซึ่งขยายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ด และเมื่อต้นมีอายุ 5-10 ปีขึ้นไปก็จะเริ่มออกดอกซึ่งผู้ที่หลงไหลและสนใจในความงดงามของดอกซากุระญี่ปุ่นสามารถขึ้นไปเรียนรู้และชมได้ตามจุดต่างๆภายในสถานีเกษตรหลวงอ่างขาง ได้แก่ด้านบนสวน 80 ด้านหน้าร้านค้าสวัสดิการอ่างขางด้านข้างสวนกุหลาบอังกฤษตลอดจนเส้นทางเดินรถฝั่งขาเข้าออกของสถานีเกษตรหลวงอ่างขางด้วย สำราญแสงสงรายงาน บรรยากาศที่วัดห้วยฟ้าหลั่งอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางศรัทธาประชาชนทำบุญใหญ่สืบชะตาหลวงให้กับครูบาบุญเป็งหรือครูบาบุญเป็งจักรรัตโนเจ้าอาวาสวัดห้วยฟ้าหลั่งโดยครูบาบุญเป็งเป็นลูกศิษย์องค์สุดท้ายของครูบาศรีวิชัยเกจิอาจารย์ชื่อดังของทางภาคเหนือในงานบุญวันนี้มีประชาชนมาร่วมงานในรูปแบบ New Normal เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 โดยมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขตรวจวัดไข้ประชาชนทุกคนที่มาร่วมงานและแจกเจลแอลกอฮอล์ โดยผู้ที่มาทำบุญมีศรัทธาประชาชนจากจังหวัดลำปางลำพูนและจังหวัดเชียงใหม่โดยการนำของนายพิสิทธิ์เหล่าสิริรัตน์เจ้าของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานครพร้อมกับครอบครัวเป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์มีศรัทธาประชาชนนำโรงทานจำนวนมากมาแจกจ่ายในงานบุญร่วมกับชาวบ้านในพื้นที่ภาคเหนือด้วยส่วนคณะศรัทธาชาวจังหวัดเชียงใหม่นำโดยนายดีจันทคลักษณ์ประธานวิสาหกิจชุมชนผลิตอาหารสัตว์พร้อมกับนายปทุมเกิดนพกุลศิลปินดีเด่นภาคเหนือสาขาปั้นพระซึ่งเป็นช่างที่ดำเนินการจัดสร้างเททองหล่อรูปเหมือนท่านพระครูบาบุญเพ็งในครั้งนี้ด้านอาจารย์คำปันอุทราเพชรราชภัฏสาขาศิลปะไม้ไผ่ซึ่งเป็นผู้นำสร้างท่านด้วยไม้ไผ่ทาสีทองและนายอินถาหลวงใจอดีตกำนันตำบลหนองควายอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ ทั้งหมดร่วมกันเป็นเจ้าภาพในการจัดสร้างรูปหล่อเหมือนครูบาบุญเป่งจากนั้นจัดตั้งขบวนจากตลาดเป็นริ้วขบวนมาพร้อมกับนางรำของชาวเชียงใหม่และชาวลำปางเพื่อนำรูปหล่อหลวงครูบาเข้าไปประดิษฐานที่วัดห้วยฟ้าหลั่งสำหรับประวัติครูบาบุญเป่งท่านเป็นเจ้าวัดวัดห้วยฟ้าหลั่งอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางองค์ปัจจุบันมีสุขภาพที่แข็งแรงเดินลุกไวมากจะเห็นว่าช่วงพิธีสืบชะตาท่านลุกมาเองเพื่อให้พระสงฆ์นิมนต์มาทำการผูกข้อมือเพื่อเป็นมงคลรวมถึงประพรมน้ำมนต์ให้กับประชาชนด้วยตนเองสำหรับครูบาบุญเป่งนับว่าเป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังท่านหนึ่งที่ใช้ชีวิตเรียบง่ายสร้างวัดในป่าโดยไม่ตัดต้นไม้ท่านบวชเรียนมาตั้งแต่เป็นสามเณรและเป็นศิษย์ครูบาเจ้าศรีวิชัยรุ่นสุดท้ายโดยขณะนี้ท่านอายุได้100ปี85พรรษาในวันที่15ธันวาคม2563ทางด้านศรัทธาประชาชนจึงมาร่วมกันทำบุญจำนวนมากดังกล่าว ส่งบุตรทับทองรายงาน ที่วัดบุรพาภิรมย์หมู่ที่7ตำบลดอนโอ่งอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดในสังคมภูมิพันธ์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่7และชาวบ้านโปโลกำลังร่วมกันทำความสะอาดพัฒนาสิ่งแวดล้อมภายในวัดและรอบบริเวณวัดโดยหลวงปู่ศักดิ์ภูมิวโรพระลูกวัดได้นำผู้สื่อข่าวเดินเยี่ยมชมภายในวัดโดยวัดนี้ได้ผ่านการคัดเลือกโซนการประกวดการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับจังหวัดได้รางวัลรองชนะเลิศภายใต้สถานการณ์ปัจจุบันโควิด -19 เช่นอุโบสถศาลาการเปรียญตลอดจนกุฏิวัดเป็นที่พักสงฆ์มีไม้ดอกไม้ประดับนานาชนิดตลอดจนต้นไม้ปลูกประดับไว้หน้ากุฏิอย่างสวยงามเดินลัดเลาะมาที่ซุ้มประตูทางเข้าสูงตะงานอยู่ติดกับริมถนนรพช.อำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ด โดยที่ด้านหน้ากำแพงวัดมีรูปปั้นพญานาคสีเขียวและรูปปั้นยักษ์ถือไม้กระบองเฝ้าซุ้มประตูเข้าออกเมื่อเดินสำรวจไปตามกำแพงวัดข้างถนนปลูกไม้ดอกไม้ประดับสีต่างๆซึ่งกำลังผลิดอกอย่างสวยงามซึ่งเหมาะสำหรับการแวะชมเพื่อขอพรและรับโชคในช่วงเทศกาลส่งท้ายปี 2563 นี้สำหรับผู้ที่สัญจรผ่านไปมาสามารถไปชมความงดงามได้ที่วัดแห่งนี้ ทีมข่าวไทเกอร์นิวส์รายงาน มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีจังหวัดจันทบุรีจัดกิจกรรมการประกวดดาวเดือนของมหาวิทยาลัยในธีมงานการอนุรักษ์วัฒนธรรมและความเป็นไทยทั้งนี้เพื่อให้นักศึกษาทุกคณะเกิดความภาคภูมิใจในความเป็นไทยซึ่งบรรยากาศเป็นไปด้วยความสนุกสนานโดยมีตัวแทนของแต่ละคณะงัดกลยุทธ์ออกมาเรียกคะแนนจากคณะกรรมการกันอย่างสุดความสามารถ โดยเฉพาะคณะนิเทศศาสตร์ที่จัดชุดการแสดงสี่ภาคทั้งร้องเพลงลูกทุ่งภาคกลางลำพัดตาลีกีปัดของภาคใต้ฟ้อนขันดอกภาคเหนือและนางไหของภาคอีสานโดยบรรดากองเชียร์ต้องลุ้นนางไหที่หุ่นเท่านางโอ่งแต่ลีลาพลิ้วไหวดังนักยิมนาสติกเรียกร้องเสียงฮือฮาและโกยคะแนนได้ถูกใจกรรมการส่งผลให้ได้รับรางวัลการประกวดในปีนี้ส่วนรางวัลดาวประจำมหาวิทยาลัยเป็นของนักศึกษาคณะนิเทศศาสตร์คว้าไปครองจรัญ บรรยงเสนารายงาน นายอาภากรเจริญผล นายกอบต.คลองใหญ่จังหวัดตราด เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาฟุตบอลหมู่บ้านคลองจากร่มเย็นครับ ครั้งที่ 19 พร้อมด้วยนายยงยุทธมีสุภาผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 8 บ้านคลองจากเป็นผู้กล่าวรายงาน โดยมีคณะกรรมการชมรมฟุตบอลบ้านคลองจาก สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองใหญ่และนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาฟุตบอล โดยมีผู้เข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอล 7 คนทั้งหมด 46 ทีม แบ่งเป็นรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปี 13 ทีม รุ่นประชาชนชายมี 7 ทีม รุ่นประชาชนหญิงมี 10 ทีม รุ่นอายุ 35 ปีพิเศษ ประเภทชายมี 4 ทีม และรุ่นหน่วยงานราชการมี 8 ทีม โดยจัดขึ้นระหว่างวันที่ 15-30 ธันวาคมนี้ เพื่อเป็นการส่งเสริมการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์โดยการเล่นกีฬา ส่งเสริมสุขภาพพลานามัยให้สมบูรณ์แข็งแรง มีคุณภาพชีวิตที่ดี ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด เป็นอีกหนึ่งแนวทางในการส่งเสริมคุณภาพชีวิตของประชาชน รวมถึงเป็นต้นแบบให้กับเยาวชนในท้องถิ่น และเพื่อเชื่อมความสามัคคีในหมู่คณะ วิเชียร ม่วงศรี รายงาน เจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และตำรวจสภ.มูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสจับกุมตัวนางไซนะยะโกะอายุ 45 ปีตามหนังสือร้องเรียนที่ชาวบ้านได้แจ้งเบาะแสว่ามีการยึดอาชีพลักลอบจำหน่ายสัตว์ป่าคุ้มครองซึ่งเป็นนกปรอดหัวโขนหรือที่รู้จักกันโดยทั่วไปคือนกกรงหัวจุกมานานกว่า 5 ปีแล้ว ขณะเจ้าหน้าที่จับกลุ่มนั้นนางไซนะได้นำนกกรงหัวจุกไว้ในกรงขนาดต่างๆและนำไปแขวนไว้ในบริเวณบ้านโดยเปิดจำหน่ายนกกรงหัวจุกโดยเฉพาะและมีการคัดแยกไว้ตั้งแต่ราคา 250 บาทจนถึง 1,000 บาทขึ้นอยู่กับอายุของนกและเสียงร้องที่ไพเราะของแต่ละตัว โดยลูกค้าส่วนใหญ่เป็นคนในพื้นที่และจากประเทศมาเลเซียซึ่งเดินทางมาซื้อหาด้วยตนเองเจ้าหน้าที่จึงตรวจยึดนกกรงหัวจุกได้จำนวนทั้งสิ้น 150 ตัว นางไซน่าให้การว่านกกรงหัวจุกจำนวนดังกล่าวตนได้มีการซื้อหามาจากพื้นที่กรุงเทพมหานครในราคาตัวละ 120 บาทโดยลักลอบขนส่งมาทางขบวนรถไฟจากนั้นมาคัดแยกอายุของนกแต่ละตัวซึ่งตัวที่มีราคาแพงจะอยู่ในช่วงอายุ 7 เดือนขึ้นไปส่วนอายุน้อยกว่า 7 เดือนจะมีราคาที่ถูกแต่ขึ้นอยู่กับเสียงร้องของนกแต่ละตัวว่ามีความไพเราะเพียงใดอย่างไรก็ตามหลังจากเจ้าหน้าที่บันทึกการจับกุมเสร็จแล้วมีการประสานไปยังสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์โคกไม้เรืออำเภอตากใบเพื่อให้มารับนกกรงหัวจุกทั้งหมดไปอนุบาลและปรับตัวเข้ากับธรรมชาติก่อนที่จะมีการคืนสู่ธรรมชาติต่อไป นูอารีซายายิริรายงาน